สวัสดีครับ วันนี้นะครับเพจ Little Car นะครับ มีรถตัวเทอร์โบนะครับ Nissan urvan E ยี่สิบห้า ปี ศูนย์หก นะครับ เข้ามาใหม่นะครับ เป็นรถปลดประจำการหลวงนะครับ ตัวนี้ออปชั่นพวงมาลัยพาวเวอร์ไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ มาดูสภาพโดยรวมนะครับ สีเดิมนะครับ ใครหารถแนวนี้นะครับ เป็นรถตัวดีเซล สภาพสวยๆนะครับ คันนี้เอกสารอะไรครบเรียบร้อยนะครับ ปกติรถเราเป็นรถปลดหลวงนะครับ เอกสารค่อนข้างจะช้าหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไมล์แสนกว่าโลนิดๆนะครับ ใครหาอยู่นะครับ จะมาทำเป็นคาร์แคมป์หรือใช้ในบ้านนะครับ เสนอเลยครับตัวนี้ เป็นตัวเทอร์โบนะครับ สามพัน ซีซี ดีเซล รถปลดประจำการหลวง เดี๋ยวมาดูสภาพภายในนะครับ ว่าสภาพภายในเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกระจกไฟฟ้า พวงมาลัยนะครับ สวย คันนี้นะครับ เราเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ฟิล์มแล้วก็ติดให้ใหม่นะครับ สภาพภายในห้องโดยสารนะครับ พื้นเดิมนะครับ จากโรงงานนะครับ เบาะครับ เดิมหมดนะครับ คันนี้ตัวหลังคาสูงเป็นแอร์บัสเรียบร้อยนะครับ มีเคาน์เตอร์ให้ เครื่องเสียงเพราะครับ สภาพเบาะนะครับ ภายใน ดูได้เลยครับ เครื่องมือไม่แรง จากโรงงานเลยนะครับ มาดูสภาพห้องเครื่อง ไฟฟ้า คอนโซลอะไรสวยนะครับ รถหลวงใช้น้อยครับ สภาพเครื่องนะครับ หมายเลขเครื่องนะครับ สวยครับ ชัดเจน แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ คันนี้ เพจนะครับ รถหลวงบางคันนี่ครับ book service มีมาให้พร้อมนะครับ ยังเหลือครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ว่าสภาพเครื่องเป็นยังไงนะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังครับ จะไปทำคาแคมป์ก็ต่อใช้ได้เลยครับ หรือไปใช้ในครอบครัวก็สะดวกดีครับเพราะสภาพรถสวยครับ ของเรารับประกันนะครับ ไม่มีเฉี่ยวมีชนครับ ดูนะครับ จะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ เลขไมล์นะครับ ดูได้เลยครับ ใครหาอยู่นะครับ สนใจ ติดต่อได้ทาง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก ศูนย์ เก้า หก เจ็ด นะครับ หรือทางเพจ Little Car นะครับ ขอบคุณครับ